สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมายัดหมอน ลายสอนสองแถวขนาด 12 นิ้วนะคะ นี่นะคะ ขอบนี่ ใช้ 9 เซนนะคะ ขอบตรงนี้นะคะ ใช้ 9 เซน ช่องนี้จะเป็น 7 7 80 ช่อง ตรงกลางนี่จะเป็น 3.5 นะคะ นี่ 3.5 3.5 เนี่ยค่ะ ลำดับแรกเราก็จะมามัดอันนี้นะคะ นี่ มัดเสร็จแล้วแรกๆเราก็จะใส่เป็นเยอะๆไปเลยนะคะ ใส่ทีละกำไปเลย จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ ใช้ 80 ช่อง 80 ช่องนะคะ 80 82 ได้เลยค่ะ 80 82 84 ขอบ 9 เซน 9 เซนครึ่ง นี่นะคะ อันนี้จะใช้ผ้า 1.4 เมตร ก็คือประมาณ 140 เซนนะคะ แรกๆก็จะใส่ไปเยอะๆอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ นี่แล้วก็ใส่แล้วก็จัดเอามืออันนี้นะคะ ดันไว้หน่อยค่ะ นะคะ จะได้ไม่ปิ ค่อยๆจัดนะคะ เสร็จแล้วดึง เอาเหลือรูไว้เท่ากำปั้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เหลือรูไว้ใส่นุ่น ก็คือจะไม่ดึงจนนี่นะคะ แล้วเราต้องทำไปจับกีบไปนะคะ ก็คือยัดนุ่นเสร็จ ยัดนุ่นได้ไปสักพักหนึ่ง เราก็จะมาจับกีบอย่างนี้นะคะ กีบมันจะได้เรียงตัวสวยอย่างนี้นะคะ เราไม่สามารถ มัน จะยัดเสร็จแล้วค่อยมาจับกีบอะค่ะ กีบมันจะไม่สวยนะคะ กีบจะไม่สวยเลย ต้องทำไปจับกีบไปยัดไป กีบมันจะเรียงตัวสวยอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เรียบไปเลยนะคะ เห็นไหม และแน่นด้วยนะคะ เนี่ย สวยมากเลยนะคะ เห็นไหม นี่ เนี่ย เนี่ยค่ะ จับกีบไปเรื่อยๆ ทำไปจับกีบไปนะคะ ก็จะลงให้ดูบ่อยๆ วันไหนมีทำอันไหนหมอนอันไหนแบบไหนมั่งก็จะลงให้ดูบ่อยๆนะคะ ฝากกด Subscribe ติดตามแม่แก้วด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปแม่แก้วนะคะ ก็คือจะมาอัปเดตบ่อยๆ เทคนิคต่างๆที่ทำนะคะ หมอนขนาด 12 นิ้วนะคะ ก็คือลูกค้าสั่งขนาดเล็กมา ขนาดเล็กเราไม่ค่อยได้ทำ ก็คือไม่ค่อยมีสต็อก เวลาลูกค้าสั่งมาก็ต้องสั่งทำเราถึงจะทำให้ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งทำได้นะคะ อันนี้สอน2แถวนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือลายสอน2แถว เนี่ยค่ะ เขาเรียกสอน2แถว แถวที่1 แถวที่2 แบบนี้นะคะ เราก็ไม่กล้าจะขั้นกลางตรงนี้ไว้นะคะ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาค่อยๆจัดนะคะ 12 นิ้วนี้ใช้นุ่นไม่เยอะนะคะ ประมาณกิโลนิดๆก็พอแล้วนะคะ กิโลนิดๆที่ได้ประมาณกิโล ประมาณกิโล2ขีด3ขีดประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันใบเล็กนะคะ มันใช้ไม่เยอะ แล้วก็ไม่ได้ทำสูงนะคะ อันนี้ก็เลยใช้นุ่นไม่เยอะนะคะ นะคะ ค่อยๆจับกีบแล้วก็ดันนุ่นไปนะคะ มันจะได้เข้าร่องตรงนี้ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันจะได้เข้าทุกร่องเลย เห็นไหม ไม่มีอันไหนไม่เข้าเลยนะคะ แน่น แน่น แน่นทุกกีบทุกร่อง นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ ต้องใช้นุ่นยัดนะคะ ใช้ใยยัดจะยัดยากนิดนึงแบบนี้นะคะ มันจะเด้งคืน ต้องใช้นุ่น ที่ร้านเราก็จะเป็นนุ่นฟอกสีอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหม เนี่ย ฟอกสีอย่างนี้เลยนะคะ ขาวอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะไม่ได้ใช้นุ่นแบบมือ เราใช้นุ่นฟอกสีเลยนะคะ นี่ นุ่น ตีล้าง อบ ฟอก นี่นะคะ ก็คือตอนแรกเขาจะไปตีนุ่น แล้วเขาก็ไปล้างไปซัก แล้วก็มาอบให้แห้ง แล้วก็มาฟอก แล้วก็มาตีให้ฟู นี่นะคะ นุ่นร้านแม่แก้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย ใช้นุ่นเกรด A นะคะ ไม่มีนุ่นเก่า แล้วก็ไม่ได้ใช้ใยสังเคราะห์ ถ้าใครบอกจะแพ้นุ่น ก็คือนุ่นนี้มันผ่านกรรมวิธีในการ ฟอกมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เนี่ยจะไม่ค่อยมีฝุ่นนะ แต่มีก็มีฝุ่นนุ่นนะคะ ก็คือเราใช้นุ่นอย่างดี เกรด A เลยนะคะ เห็นไหมคะ ยัดไปได้สักพักหนึ่ง อันนี้เรายังไม่ได้ใส่นุ่นเพิ่มนะคะ เราใส่แค่ 3-4 กำมือ ช่วงแรกเราก็มาจัดให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน ก็จะประมาณนี้ ถ้าใส่ใยมันก็จะเด้งคืน ก็จะยัดยากนิดนึง เราต้องมาใส่นุ่น ใส่นุ่นก็จะง่าย นี่นะคะ เหลือรูไว้ยัดนุ่นประมาณหนึ่งกำปั้นนะคะ ประมาณนี้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ล้วงเข้าไปได้กำปั้นหนึ่งประมาณนี้ นี่นะคะ ก็จะใส่นุ่นเข้าไปอีก บางคนบอกทำไมยัดไม่สวยเหมือนแม่แก้วเลย มันต้องใช้แรงนิดนึงค่ะ ต้องใช้เวลานิดนึงในการยัด ต้องค่อยๆใจเย็นๆ ค่อยๆยัดทีละนิดทีละหน่อย ใส่นุ่นเข้าไปทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็จัดทรงหมุนเข้าอย่างนั้นนะคะ เทคนิคสำคัญคือใช้ไม้กระทุงนะคะ เห็นไหมคะ ไม้นี้เราก็ทำเองนะ แม่แก้วบอกไปหลายคลิปละ ไม้ก็ใช้ไม้ไผ่เหลาธรรมดาเนี่ยค่ะ เอากระดาษทรายขัดให้มัน ลื่นๆ กระดาษทรายขัดให้มันลื่นๆนะคะ ไม่มีเสี้ยน นะคะ ประมาณนี้ อันนี้เราก็จะยัดไปสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ 15 นาที 10 นาที 15 นาทีก็จะเสร็จ 1 ใบ อันนี้เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ขนาด 12 นิ้ว อันนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะคะ ก็เลยได้ทำให้เขาใหม่ เขาสั่งมาอีกคู่หนึ่งก็คือสีชมพู เดี๋ยวสีชมพูคลิปหน้าแม่แก้วจะพามาตีตาราง เริ่มตีตาราง วิธีการตีตาราง เทคนิคการตีตารางแบบไหน เดี๋ยวแม่แก้วจะมาบอกในคลิปหน้านะคะ แต่ก็เคยลงไปหลายคลิปแล้วล่ะค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะใส่ไปสักพักหนึ่งก็จะ อันนี้เราจับกลีบไปด้วยนะคะ เห็นไหม จับกลีบ กลีบก็จะสวย นะคะ จะประมาณนี้เลย จะจับกลีบไปตลอดเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ